ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
ทุกปัญหาของประเทศชาติ แก้ไขให้หมดไปได้ ด้วยความร่วมมือร่วมใจของเราทุกคน
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้อยู่กับผมโสพล นวรัตนาพงศ์และเช่นเคยครับประเด็นที่จะพูดคุยกันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะครับถ้าจะพูดถึงกระทรวงคมนาคมเชื่อว่าหลายคนก็คงต้องยอมรับนะครับว่าเป็นส่วนเกี่ยวข้องกับคนไทยไม่ว่าจะเป็นแบบใกล้ตัวหรือว่าเป็นกว้างระดับภูมิภาควันนี้จะคุยกันในแง่ของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของไทยนะครับเพื่อจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและในวันนี้ผมอยู่กับปลัดกระทรวงคมนาคมคุณสร้อยทิพย์ไกรสุดนะครับท่านปลัดสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าจะพูดงานของคมนาพูดถึงงานของกระทรวงคมนาคมกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของไทยเพื่อเชื่อมกับ
ค่ะ ค่ะ
AEC อยากให้ท่านปลัดวาดภาพให้ฟังหน่อยว่าแผนของเราของกระทรวงคมนาคมเราจะเดินหน้าไปถึงจุดนั้นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปแผนของเรานะ แผนของคมนาคมก็ขอเล่านิดเดียวว่า
ได้ครับ ว่า
ในความเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ย จนย่อยมาเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนคือ AEC ที่ว่าเนี่ย
ครับ
เราก็หมายถึงว่าคนไทยขณะนี้มีประมาณสัก หกสิบห้า ล้านคนนะคะ แล้วเมื่อบวกกับอาเซียนทั้งหมด สิบ ประเทศประมาณ หกร้อย ล้าน แล้วถ้าเราไปบวกนอกจากอาเซียนที่จะไหลมาจากเราได้ก็คือจีนประมาณสักหนึ่งพันสามร้อยรวมกันก็
อืม ครับ
สองพัน ล้านคน
เยอะมาก
เยอะมากที่จะมีการเคลื่อนไหวไปมาทั้งเรื่องคนเรื่องของในภูมิภาคเราเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเป็นโจทย์ใหญ่ที่ประเทศไทยหรือในส่วนของกระทรวงคมนาคมต้องคิดนะคะตอนนี้ถ้ากลับมาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ
ครับ อืม ครับ
ในความเป็นอาเซียนเนี่ยเรามีแผนแม่บทเชื่อมกันระหว่างอาเซียนที่เขาเรียกกันว่า connectivity ในแง่ของการเชื่อมโยงโครงข่าย
ครับ
ทางด้านถนน รถไฟ
น้ำอากาศ
แล้วก็น้ำอากาศก็จะมาหมดนะคะแต่ตอนนี้ในเรื่องถ้าพูดถึงเรื่องของอากาศก่อนทางอากาศเนี่ยเราแทบจะมีปัญหาเพราะเดี๋ยวนี้เปิดเสรีแล้วเพียงแต่การเจรจาระหว่างกันเราก็ไปมาหาสู่กันได้เป็นปกติโดยมีกฎระเบียบที่กำกับอย่างชัดเจน
อืม ครับ อืม ทุกอย่างค่อนข้างจะลงตัว
ค่อนข้างจะลงตัวนะคะในเรื่องของน้ำก็เป็นเรื่องของท่าเรือ
ครับ อืม
ซึ่งก็มีกฎเกณฑ์ของเขาเองเรียบร้อยแต่ความสำคัญของเรานาทีนี้ที่แผ่นดินพื้นดินเชื่อมต่อกันเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือเรื่องถนนกับเรื่องรางรางก็คือรถไฟนะคะ
อืม ครับ
ถ้าเรามาจับเรื่องถนนก่อนถามว่าเชื่อมโยงระหว่างกันขนาดนี้เรามีขนาดไหน
อืม
ที่จะบริการคนทั้งภูมิภาครวมทั้งคนไทยด้วย
ครับ
ถ้าจับถนน ขึ้นไปทางลาวเอาฝั่งลาวเลยนะคะฝั่งลาวเนี่ยถนนแรกๆเราก็สะพานหนองคายเชื่อมแม่น้ำโขงใช่ไหมคะแห่งที่สองก็เป็นมุกดาหาร
ได้ครับ อืม ครับ
แห่งที่สามก็นครพนมสะพานนครพนม
ครับ
แห่งที่สี่ก็ที่เชียงของห้วยทรายซึ่งพังเสร็จสร้างเสร็จไปปีที่แล้วแล้วเปิดให้บริการแล้วก็คือเชื่อมทางฝั่งลาวทั้งสิ้นแล้วก็จะเข้าจีนได้
ครับ อืม
นะคะตอนนี้ก็จะมีแห่งที่ห้าเกิดขึ้นอย่างเช่นที่บึงกาฬจังหวัดบึงกาฬข้ามไปปากสันของฝั่งลาว
ครับ ครับ
ขณะนี้กระทรวงก็กำลังเจรจากับฝ่ายลาวอยู่แล้วก็กรมทางหลวงก็รับผิดชอบในการที่จะ
อืม
ดูแลออกแบบรายละเอียดอะไรก็ตามค่ะอันนี้เป็นภาพรวมของทางด้านถนนแต่พอมาถามว่าถนนเนี่ยมองว่าในภูมิภาคเราของเราเนี่ยดีที่สุดแหละแต่ถ้ามาเทียบกับสถิติที่เขากำหนดไว้โดย
ครับ อืม
World Economic Forum อะค่ะที่กำหนดว่าของเราก็เป็นลำดับที่
ครับ
สี่สิบสอง ขณะถ้าเทียบกับมาเลมาเลเขาลำดับที่เจ็ดอย่างนี้เป็นต้นเราคิดว่าเราดีแล้วนะคะก็ถือว่าดีแล้วจริงๆอะ
โอ้โห อืม ครับ
แต่ถ้าเทียบกับมาเลเนี่ยยังยัง
เขาดีกว่าเราเยอะ
ดีกว่าเยอะยังเทียบกันไม่ติด
อืม ครับ
นะคะตอนนี้การเชื่อมโยงทางถนนนี้เราพูดถึงฝั่งลาวแล้วถามทางพม่ามีอะไรพม่าก็อย่างเช่นที่ข้ามไปแม่น้ำเมย
อืม อืม ครับ
ก็เต็มที่แหละแออัด
อืม
ตอนนี้กำลังคิดเรื่องการสร้างแม่น้ำเมยแห่งที่สอง
ครับ
ก็เป็นเรื่องการเจรจาระหว่างกรมทางหลวงกับทาง
พม่า
พม่าซึ่งเจรจากันอยู่
ครับ
นะคะตอนนี้ย้ายลงมานิดหนึ่งมาทางใต้
อืม ทางใต้ทางมาเลเซีย
ทางใต้ทางมาเลเซียค่ะที่สำคัญสำคัญทางมาเลเซียก็คือด่านสะเดา
อืม
ถ้าทุกท่านเคยไปที่นั่นก็จะเห็นภาพว่าด่านแออัดมากแล้ว
คนเยอะมาก
มากทั้งคนทั้งของมากระจุกตัวกันอยู่ที่ด่าน
ครับ ครับ
มันคืออะไรมันก็คือถนนถ้าสังเกตฝั่งมาเลจะสุดยอดใช่ไหมคะ
เขาเป็นไฮเวย์
มาเลยมาลงปุ๊บมาติดอยู่ที่เรา
เป็นมอเตอร์เวย์ไปเลย ครับ
ของเราก็เป็นเหมือนกันเป็นสี่เลนเป็นสี่เลนมาแล้วนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันแออัดเพราะเขตทางก็
ครับ
ลุกล้ำกันเยอะอะ
อืม
แล้วก็พอติดจากด่านชายแดนกว่าจะเข้าหาดใหญ่ได้ก็ลำบาก
มันก็ติดยาวเข้ามาเรื่อยๆอืม
ยาวกรมทางหลวงก็วางแผนในเรื่องของการทำมอเตอร์เวย์เหมือนกัน
ครับ
ก็ช่วงจากสะเดาเข้าหาดใหญ่
อืม
นะคะก็น่าจะสักปีหน้าถึงจะเห็นผลว่าเริ่มต้นเพราะตอนนี้กำลังออกเรื่อง เอ เอ ค่ะเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ฉายเห็นภาพว่าการเชื่อมโยงทางถนนเป็นเช่นนี้แต่ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ผ่านเข้ามาได้หมดพอเข้าประเทศไทยถ้ามาติดในประเทศ
มันก็ไม่สะดวกอีกเหมือนกัน
ก็แทบจะไม่มีประโยชน์
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่มีประโยชน์เพราะว่า เราต้องทำในประเทศนี้ให้คล่องตัวก่อนด้วยที่เป็นคอขวดหรือเป็นช่วงช่วงที่ขาดหายไป
อืม
missing link อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ต้องต้องเร่งทำไปพร้อมกับการเชื่อมโยงโครงข่าย
กับประเทศเพื่อนบ้าน
รอบๆเพื่อนบ้าน
ครับ
แล้วก็เส้นที่สำคัญที่สุดสำหรับการขนส่งสินค้ารวมทั้งการเดินทางของผู้คนด้วยก็คือเส้นสามศูนย์สี่
อืม
ที่เราพูดกันอยู่เสมอว่าช่วงกบินทร์บุรีปักธงชัยซึ่งผ่านป่าอนุรักษ์ป่าทับลาน
ครับทับลาน
นะคะ เราก็วันนี้ค่ะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติกำลัง ประชุมประชุมอยู่ค่ะเพื่อจะผ่าน อี ไอ เอ ให้เรานะคะ
อืมครับ
แล้วถ้าผ่านแล้วปีนี้เราก็เตรียมงบประมาณรองรับแล้ว
อืม
รองรับรองรับเสร็จก็ประมาณสักปลายปีนี้เราจะอาจจะได้ตัวผู้ก่อสร้างก็ใช้เวลาสร้างประมาณสองปีก็เป็นการ
ครับ อืม
ทะลุทะลวงกัน
จุด missing link ที่พูดถึงก็จะหายไปละมันจะครบวงจรทั้งหมดอืม
อ่า เอ่อหรือที่อาจจะเป็น missing link หรือเป็นคอขวดอะไรก็ได้มันก็ทำให้เกิดการคล่องตัวก็ความเร็วเกิดขึ้นความเร็วหมายถึงว่าปกติรถจะต้องมาจอดรอเนื่องจากมันแคบลงจากสี่เลนแล้วมาสอบลงไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะคะความปลอดภัย
อืม
ก็เกิดขึ้นคือทำเวลาในการขนส่งสินค้าก็ได้การเดินทางก็ปลอดภัย
อืม
นะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องในส่วนของถนนตอนนี้ถ้ากลับมาเรื่องราง
อืม รางรถไฟอืม
รถไฟถ้าเทียบกับถนนตะกี้เนี่ยเราก็ตกไปอยู่ลำดับเจ็ดสิบสอง
ครับ มากกว่าเดิมอีก <laughs> ถอยหลังไปกว่าเดิมอีก
มากกว่าเดิมร้อยหลังไปกว่าเดิมขณะที่มาเลเซียระดับสิบ
อืม อืม
ถ้าเทียบคู่กันนะเทียบคู่กันนะคะก็เป็นเป็นก็เป็นปัญหาที่ถ้าถ้าใช้ภาษาอังกฤษต้องบอกเป็นปัญหาคลาสสิก
ครับ
ของการรถไฟของ
มีมานานแล้ว
มีมานานแล้วนะคะแต่แต่เราก็
อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้รีรอที่จะไม่ไม่ไม่ดูแลหรือไม่ทำอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ อืม
ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าถ้าถามว่าการเชื่อมต่อที่สำคัญ ของอาเซียนนะคะของอาเซียนกับกับประเทศไทยเนี่ยเส้นไหนที่สำคัญนาทีนี้เพื่อการขนส่งสินค้าค่ะ
ครับ
ก็ต้องถือว่าเราก็โชคดีอีกแล้วว่า มีเส้นหนึ่งที่เรียกว่าสายสิงคโปร์คุนหมิงนะคะ
อืม
มันก็มีช่วง missing link ที่ขาดหายไปแล้วนานมากแล้วทั้งฝั่งปอยเปตศรีสุพลคือฝั่งเขมรฝั่งไทยก็อรัญประเทศคลองลึกอันนี้หลายปีมากปีที่แล้วเนี่ยการรถไฟได้งบประมาณในการก่อสร้าง
ครับ
เป็นรถไฟที่ปรับปรุงทางค่ะ
ครับ
จากฉะเชิงเทรามาอรัญประเทศแล้วไปคลองลึก
อืม
เพื่อจะข้ามไปปอยเปตไปศรีสุพลศรีโสพลนะคะแล้วก็ต่อไปที่เวียดนามเข้า
ครับ
เข้าจีนก็ก็ครบสิง
เข้าจีนเลย มันก็จะเป็นลูป
เส้นสิงคโปร์เป็นลู
วนได้หมดอืม
นะคะ แล้วก็คือวันวันศุกร์เนี่ยค่ะก็เป็น เรียกว่าฤกษ์งามยามดีว่า
ครับ
ทาง ไทยกับเขมรเนี่ยจะไปวางศิลาฤกษ์ในการก่อสร้างช่วงอรัญประเทศไปคลองลึก
อืม
ระยะทางหกกิโลเมตรนะคะ
ครับ
ก็จะทำพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อก่อสร้างทางรถไฟเติมเต็มโครงข่ายซะ
จะได้ครบ
จะได้ครบก็รัฐมนตรี
อืม
รัฐมนตรีช่วยโยธาของทางฝั่งเขมรก็จะมาทำพิธีร่วมกันในวันศุกร์นี้
อืม ครับ
นะคะขณะเดียวกันหกเมตรเนี่ยหก
ครับ
หกกิโลเมตรเนี่ยเราก็คงทำได้สำเร็จภายในปีหน้ากลางๆแหละเพราะมันสั้นมากแต่การปรับปรุงทางจากฉะเชิงเทรา
อืม ครับ
มาจนถึงมาจนชนอรัญประเทศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรก็จะเสร็จได้ในประมาณปลายปีห้าแปดก็จะสมบูรณ์ทั้งเส้นแล้วการสมบูรณ์ของเส้นรถไฟเส้นนี้ก็มีความสำคัญคือเพราะฉะเชิงเทราเรามีทางคู่ไปแหลมฉบังอยู่แล้วถ้าถ้านึกออกตามไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
มีไปแหลมฉบังแล้วก็ขณะเดียวกันอันนี้ก็เส้นตรงแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเราก็กำลังประกวดราคารถไฟทางคู่นะคะสายฉะเชิงเทราคลองสิบเก้าแก่งคอย
อืม
อันนี้ก็จะมีจะเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง
ครับ
โดยเฉพาะขนส่งสินค้าของทางรถไฟมากขึ้นแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับ
อืม ครับ
เพื่อนบ้านได้ได้หมดค่ะ
ครับผม ครับผมด้วยด้วยตำแหน่งของประเทศไทยเนี่ยเราอยู่แทบจะตรงกลางเลยก็ว่าได้เชื่อมโยงได้ทั้งหมดเลยในแง่ของการประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเชื่อมต่อกันเนี่ยที่ผ่านมาเราเรามีปัญหาหรือว่าเราต้องต้องพยายามลดอุปสรรคที่เกิดขึ้นยังไงบ้างไหมครับท่านปลัด
ค่ะ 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 ในในการประสานงานเพราะเราตะกี้เราพูดเรื่องโครงสร้างพื้นฐานกัน
ครับ
มีของสร้างแล้วเนี่ยนะคะแต่ถ้าไม่พูดถึงกฎระเบียบระหว่างกันนี่ก็คงจะไปได้ยาก
อ่า ครับ
แล้วก็มีการเจรจาเรียกว่าเป็นข้อตกลงนะถ้าพูดในข้อกฎหมายเนี่ยก็คือข้อตกลงนั่นแหละ
ครับ
ข้อตกลงในเรื่องการขนส่งทั้งคนและของอ่ะมันมีทั้งข้ามแดนเช่นไทยไปลาว
อืม
หรือไทยไปมาเล หรือถ้าผ่านแดนมีสินค้าข้ามแดนก็คือ
ครับ
ไทยผ่านมาเลเพื่อจะไปสิงคโปร์เป็นต้น
อืม
พวกนี้ต้องมีกฎระเบียบมารองรับและเป็นข้อตกลงที่ต้องตกลงร่วมมือระหว่างกันเช่นในเรื่องใบขับขี่
ครับ อืม
ต้อง ต้องเห็นต้องสอดคล้องต้องกันน่ะคือเขายอมรับเราเรายอมรับเขาให้ได้อันนี้ก็ผ่านไปการตรวจสภาพรถก็เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ อืม ครับ
นะคะว่าสภาพรถต้อง
อืม
เป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงกันว่าไม่ใช่รถบุโรทั่งไปวิ่งของเขาหรือเขาวิ่งของเราก็จะก่อให้เกิดปัญหาจราจรในประเทศได้
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มีเกิดขึ้นแล้วนอกจากนี้เรื่องของเรื่องของคนคนก็คือการขนส่งผู้โดยสาร
อืม อืม
แล้วก็มีการเจรจาทวิภาคีสองฝ่ายเช่นเปิดเดินเดินรถเข้าไปจากบขสเนี่ยค่ะเข้าหนองคายไปเวียงจันทร์อุบลอุดรแม้กระทั่งเข้าถึงกรุงเทพแล้วมีบางเส้นน่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพัทยา
อืม
ผ่านหนองคายเข้าเวียงจันทร์ก็ก็ก็ทำมาแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็มีการกำหนดเรื่องจำนวนรถนะคะเช่นไทยกับลาวเนี่ยเรากำหนดไว้ประมาณสี่ร้อยคันซึ่งสามารถผ่านไปจีนได้นะคะ
อืม ครับ
ขณะเดียวกัน ไทยกับเขมรก็รู้สึกเบื้องต้นนี้กำหนดไว้ที่สี่สิบคันเป็นต้น
อืม ครับครับถ้าถ้าจะพูดถึงในแง่ของตัวตัวด่านในระหว่างประเทศซึ่งเป็นจะเป็นจุดเชื่อมระหว่างเรากับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆด่านเราจะต้องมีการปรับปรุงหรือพัฒนายังไงเพื่อให้เพื่อให้พัฒนาไปกับเพื่อนบ้านยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องต้องขอบคุณคำถามลืมจะกล่าวไปว่า
ครับ
ขณะนี้คณะกรรมการเศรษฐกิจชายแดนพิเศษซึ่งมีท่าน หัวหน้าคสชเป็นเป็นประธานนะคะ
ครับ ครับ
ท่านให้ความสำคัญกับการกับด่านชายแดนมาก
อืม
คือเพื่อจะจัดทำให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนั่นหมายถึงว่าการดำเนินการใดๆก็เบ็ดเสร็จในในเขตเศรษฐกิจนั้นๆนะคะแล้วเป็นการเหมือนกับให้คนในพื้นที่มีงานทำแล้วก็แรงงานที่มาจาก
อืมครับ
ต่างจากภายนอกก็สามารถอยู่ใน ในในพื้นที่เขตเศรษฐกิจนั้นโดยไม่ต้องเข้าถึงเมืองเมืองใหญ่หรือเข้าถึงเมืองหลวงนะคะ
ครับ
ก็มีนโยบายที่ว่าจะทำในเรื่องด่านสำคัญห้าด่านก่อนนะคะ
อืม
ห้าด่านก่อนแล้วก็สิบสองด่านภายหลังห้าด่านแรกในปี งบประมาณห้าแปดก็คือตุลาห้าเจ็ดนี่แหละ
ครับ
ตุลาปีนี้แหละจะถึงห้าด่านแรกก็เช่นถ้าทางอีสานก็ที่มุกดาหาร
อืม
นะคะทางเหนือก็ที่แม่สอด แล้วก็ถ้าทางใต้ก็ที่ สะเดากับประดังเบซาเป็นต้น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีด่านอื่นตามมาในในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคมก็คือดูว่าการเติมเต็มโครงข่าย
ครับ อืม
จากจากเพื่อนบ้านเนี่ยเข้าสู่ข้างในแล้วก็การกำจัดคอขวดข้างในด้วย
ครับ อืม
นะคะทั้งทั้งทั้งถนนทั้งรางก็จะดูไปพร้อมกัน
ครับ อืม ท่านปลัดอธิบายความให้เห็นหน่อยครับว่า เรื่องคมนาคมกับ เอ อีซี
ค่ะ
ต่างๆ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่คนแทบจะทุกคนเนี่ย คนไทยทุกคนเนี่ยมันสัมผัสได้จริงๆครับ
ความจริงเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สุดแล้วอะนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สุดขณะที่ทุกทุกประเทศเนี่ยเตรียมตัวเหมือนกันแหละ เราเตรียมตัวเหมือนเราเราช้าไปหรือเปล่าต้องถามตัวเองก่อนนะ
อา ครับ
ว่าช้าไหมพอเราพูดอาเซียนอาเซียนมามานานมากแล้วอะ
ครับ
แล้วทุกคนก็คือใกล้ตัวมากคือผู้คนต่างๆหลากหลายชาติพันธุ์
อืม
หลากหลาย อะไรอะสีผิวใกล้เคียงกัน
สีผิวอาจจะใกล้เคียงแต่ว่าภาษาชาติพันธุ์ต่างๆ
นะคะใกล้เคียงกันแต่บุคลิกเขาว่า
เออ
ต่างกันซึ่งเข้ามาเนี่ยเราจะเตรียมการรองรับ
ครับ อืม
จะบอกว่าคนแปลกหน้าก็ไม่ได้คนก็คือเพื่อนบ้านนะ
เดี๋ยวก็จะเป็นคนคุ้นหน้ากันละ
จะเป็นคนคุ้นหน้ากันในที่สุดเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะเจออะไรบ้างเพราะว่าเมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งใดที่คนไทยเป็นเช่นนั้นก็คนที่เข้ามาคือได้ต้องได้รับการปฏิบัติดุจคนเยี่ยงชาติ
อืม ใช่ครับ
อย่างเช่นขับรถเข้ามาถ้าเราไม่มีเสียค่าผ่านทางไม่เก็บค่าผ่านทางเขาก็ไม่ต้องเก็บค่าผ่านทางก็ไหล หัวหัวถนนจดท้ายถนนไปเลยอะ
ก็มาเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดอย่างเงี้ยเป็นนั่นใกล้ตัวแล้วพอเข้ามาคือการเกิดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้คนซึ่ง
อืม
เริ่มต้นอาจจะรู้สึกแปลกหน้าเพราะนั้นการสร้างความคุ้นเคยนี่อันในแง่ของ
ครับ ความรู้สึกความรู้สึก
จิตใจก่อนนะการเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันอาจจะมีความไม่เข้าใจกันเพราะบางทีการสื่อสารในท่าทางยังต่างกันถ้าเป็นอย่างนี้อีกคนจะเป็นอย่างนั้นอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนคนไทยต้องตระหนักรู้แล้ว
อืม อา ครับ
แล้วก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกันแล้วแม้กระทั่งภาษาถ้าเราเทียบว่า
อืม
จากการเดินทางนี้จะพบว่าคนเวียดนามพูดภาษาไทยได้ดีมาก นะคะคนอินโดนีเซียก็พูดภาษาไทยเขมรสุดยอดภาษาไทย
อืม
แล้วเราในเรื่องภาษาเราเตรียมตัวแค่ไหนอันนี้เป็นน้องๆหรือประชาชนคนไทยตอนนี้ว่าอีกอนาคตปีห้าแปดเป็นต้นไปได้เจอแน่นอนอันนั้นคือการปรับตัวชีวิตประจำวันก่อน
อืม ครับ
นะคะ
ครับ
ตอนนี้เรื่องของสารเราเตรียม
อืม
การเตรียมของแบบนี้ไม่พอหรอกต้องเตรียมคนด้วยต้องสร้างความเข้าใจเหมือนทางกระทรวงคมนาคมเคยไปทำเหมือนสัมมนาเล็กๆอ่ะแล้วก็เชิญ
อืม อืม ครับ
เชิญกลุ่มเช่นไปทางทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก็จะเชิญชาวบ้านเชิญประชาชนเนี่ยมารวมกันและให้กรมการขนส่งทางบกบอกเล่าเรื่องราวว่าเอ๊ะถ้าเขามาเราเนี่ย
อืม
เขามีใบขับขี่ยังไงหรือเราไปเขาต้องเตรียมตัวค่าค่าผ่านแดนแม้กระทั่งค่าผ่านแดนนะแล้วใบเข้าเขายังไงเนี่ยสร้างความรับรู้ไปง่ายๆเพราะอย่างน้อยคนที่อยู่ชายแดนเนี่ยยังไงต้องข้ามไปข้ามมาอยู่แล้ว
อะไรยังไงบ้าง อืม ใช่ ครับอืม
นะคะ แล้วนอกเหนือจากชายแดนเข้าไปก็ยิ่งงงใหญ่คนชายแดนอาจจะไปบ่อยจนชำนาญ
เพราะว่าคุ้นเคยกันอืม
คุ้นเคยกันแต่ถ้าถอยหลังกลับมาเนี่ยก็ต้องสร้างความเข้าใจมากขึ้น
ครับ อืมครับผม
นะคะ
สุดท้ายอยากให้ท่านปลัดช่วยให้ความมั่นใจหน่อยว่าการพัฒนาโครงสร้างในด้านคมนาคมของไทยเพื่อก้าวเข้าสู่ AEC เนี่ยเราเราจะเดินหน้าต่อไปแล้วเราพร้อมมากพอที่จะก้าวเข้าสู่ AEC ในระยะเวลาอีกไม่นานไม่นานจากนี้แล้วครับ
ค่ะถ้าถามว่าให้ความมั่นใจก็คิดว่า เราเนี่ยในแง่ของแผนงานโครงการเนี่ยพร้อมเพียงแต่อยู่ที่การบริหารจัดการ
อืม
จะทำได้รวดเร็วแค่ไหนพอสมมติว่าเราในแต่ละโครงการที่ผ่านๆมานะคะ
ครับ
ทำได้เร็วพอได้เร็วก็ต้องกำกับให้เสร็จเป็นไปตามกรอบเวลา
อืม
นะคะพอเป็นไปตามกรอบเวลาเสร็จกฎระเบียบเนี่ยก็ต้องทำคู่ขนานกันไป
ครับ
คืออยากอยากจะเรียน แบบเรียนพี่น้องประชาชนนะคะทราบว่า
ครับ
ขอให้ได้รับความไว้วางใจว่ากระทรวงอาจจะไปด้วยความ ความตระหนักรู้ว่าไม่ไม่ปล่อยให้เกิดความผิดพลาด ขึ้น
ครับ
ในแง่ของกฎระเบียบที่ต้องให้ความสำคัญ
ครับ
นะแม้กระทั่งถ้าจะยกตัวอย่างนะก่อนจะจบเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นน้ำหนักรถบรรทุกนะคะ
อืม
อย่างของเรากำหนดไว้ยี่สิบแปดตัน
ครับ
นะแต่ถ้ารถขนาดใหญ่ลงเพลามีสิบล้อเจ็ดล้ออะไรเนี่ยของเราห้าสิบแต่พอเข้าเขาไปเนี่ยเขารับได้แค่สามสิบ
อืม มันเปลี่ยน
แค่ยี่สิบเปลี่ยน
อืม
แล้วเราจะต้องให้ผู้ประกอบการเราเนี่ยเตรียมตัวอย่างไร
อืม
อย่างเงี้ยคือสิ่งที่กระทรวงคมต้องเตรียมการ
ครับ
นะคะเพื่อภาพรวมทั้งหมด
ครับผม อืม
ให้ให้ประสบความสำเร็จ ในแง่ของการเข้าสู่ประตูอาเซียน
คือในโครงหลักๆเราพร้อมแล้วนะแต่ว่าในไส้ในรายละเอียดเนี่ยคงต้องใช้เวลาในการจัดการอยู่บ้างพอสมควร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ได้ความชัดเจนนะครับงานของกระทรวงคมนาคมเพื่อที่จะพัฒนาประเทศไทยในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานก้าวเข้าสู่ AEC จะทำอะไรบ้างเราพร้อมแค่ไหนยังไงบ้างแต่อย่างที่ท่านปลัดบอกไปว่ามีรายละเอียดที่ต้องบริหารจัดการอยู่พอสมควรได้ความชัดเจนพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณท่านปลัดที่ให้เวลากันนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และผมกับท่านปลัดลาไปพร้อมกันนะครับพบกับเดินหน้าประเทศไทยครั้งต่อไปได้ใหม่สวัสดีครับ
เรา